ทำไมน้องไม่แต่งงาน
ไม่รักกบาล ใคร
จะคลองโสดความสาวให้หนาวใจ
ไม่คู่เรานะ
ประเดี๋ยวก็แก่เกินกะ
กูชักรำคาญแล้วไอ้บ้า
ใครจะมาเมียงอและไม่ตา
โอ้ยไอ้บ้ากูละพาน
แต่งงานเถิดน้อง
จะไปฟ้องแม่มึงที่บ้าน
เดี๋ยวตายไปยมมาบานไม่สงสาร
กูชักรำคาญมึงแล้วนะน้อง
ทำไมน้องไม่แต่งงาน
ฟาดกระบาลมึงเสียไปหมด
รูปร่างของพี่ก็ดีพอ
ช่างโคตรพ่อ มึงไพร
หายนี่จะให้หวยคนดูให้มึงอะ นอนดีๆ
รู้
เฮ้ย
โอ้ ตายไหม
เดี๋ยวคนเขาเห็นก็แกงในหมดหรอก
อะไร
เดี๋ยวเขาเห็นก็แกงใน
แล้วเห็นได้ไง
เห็นดิมึงทำอย่างนี้
ไม่เห็นหรอก
เห็น
กูบอกว่าไม่เห็น
ทำไมไม่เห็นล่ะ
โอ้กูไม่ได้ใส่ ตาก็ไม่เห็นด้วย
โอ้
ไม่เห็นมันไม่ได้ใส่อ่ะ
อืม ฉลาดเนอะ
ฉันละ
กูชอบโล่ง
โอ้ พี่แมว
ๆหายใจสะดวก
ดอกหลุดหมดแล้ว
ลุงหล่นทำอะไรเนี่ย
เอาทำไมอ่ะ
โอ้ตายแล้วมากับ
เป้าขาดเลยมึงเนี่ย
หลุดหมดแล้ว
ดูดิ
โอ้ไม่สวยเลย
ติด
สวยเหรอ
ไม่สวยเลยเนี่ย
ขอบใจนะ
เอาละบ้ากันทั้งคณะ
เออสวยขึ้นเยอะเลย
เห็นไหม
ติดเลย ลุงหล่น
ทำไมพี่มองไม่เห็นล่ะ
ทำแบบนี้ได้ไงล่ะ
ทำไมอ่ะ
สมชายชอบคนนี้ลุง
ไม่เหมือนตาบอก
ชอบคนนี้จีบสิ
ลุงหล่น
อะไรล่ะ
จะให้สมชายไปจีบได้ไงล่ะลุงหล่นก็รู้สมชายอยู่แต่บ้านแล้วสมชายก็ไม่รู้เลยว่าจีบผู้หญิงแล้วต้องทำยังไงพูดว่าอะไรบ้างสมชายไม่เป็นเลย
เอางี้ เดี๋ยวพูดตามลุงเลยเดี๋ยวลุงบอกให้แล้วพูดตามลุง
จริงเหรอลุง
เออ
สมชายเอาพูดตามลุงนะ
เชื่อสิ
อย่างนี้นะลุง
เออ
พูดตามลุงนะ
โอ้ย
พูดตามเลย
โอ้พี่
สวัสดีครับคนสวย
สวัสดีครับคุณคนสวย
สวัสดีค่ะ
คุณชื่ออะไรไม่ทราบครับ
คุณชื่ออะไรไม่ทราบครับ
ชื่อเบญจวรรณค่ะ
อ๋อพี่อยู่แค่สองคนเท่านั้นเหรอครับเนี่ย
อ๋อ มึงพูดไปเลย
สมชายรู้ไหมไอ
บอกให้พูดตามไง
หมดแล้วเนี่ยไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว
นี่พูดตามนี่ คุณมีแฟนหรือยังครับ
คุณมีแฟนหรือยังครับ
ยังโสดอยู่เลยค่ะ
เออ
อ๋อ
ผมอยากจะชวนคุณไปทานข้าว
ผมอยากชวนคุณ ไปทานข้าวด้วยกันครับ
โอ้
ไปไปไปสิไปเลย
อันนี้พูดชัดๆนะ
เกรงใจเขา
โอ้ยไม่ต้องเกรงใจหรอกนะเขาจะเลี้ยง
พูดชัดๆนะ
ฮะ
พูดชัด
มีบุญมีบุญ
พูดชัด
ๆบอกให้มึงพูดชัดๆคำนี้
ๆเราลุงก็พูดไป
เออ เช้าฟาดฝักฟาดเย็นฟาดฝักฟาด
อันนี้อะไรอ่ะเมนูกับข้าวเหรอ
อะไร วะ เออเมนูกับข้าว
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัดครับ
ไม่ชัดนะ
เคยกินไหม
เอาใหม่
เราแล้วใส่ไข่ด้วย
เออไม่เอาอีกรอบหนึ่ง
ไม่ชัด เช้าฟาดฝักฟาดเย็นฟาดฝักฟาด
พูดอะไร
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัดครับ
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
ไม่ชัดเหรอลูก
กินเสร็จแล้วจานไม่ต้องล้าง
ถ้าคุณอิ่มแล้วคุณไม่ต้องล้างจานนะครับ
เดี๋ยวผมล้างให้
แล้วผมล้างให้เอง
จริงเหรอคะ
ผมล้างจานเก่งนะครับ
ผมนี่ล้างจานเก่งมากเลย
ดีอะไรขนาดนั้น
ดีว่า
อันนี้พูดให้ชัดนะ
อีกแล้ว
เออชามเขียวชามเช้าชามเช้าชามช้ำ
ตีอะไร
อืมเอาดิ
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำครับ
ไม่ชัดนะ ฟังให้ดี ชามเขียวชามเช้าชามเช้าชามช้ำ
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำครับ
อ๋อ
มึงพูดอย่างนี้เขาจะรักมึงไหมเนี่ย
ล้างจานได้ด้วย
ทำไมอ่ะ
ทีละคำเลย
ยังดีว่ะ
เออเดี๋ยวทีละคำแล้วกันครับก่อนเดี๋ยวฟังไม่ทัน
เออเหรอเหรอเหรอ
ชามเฉียว
ชามเขียวครับ
ช่ำเช้า
คว่ำเช้าครับ
ไม่ชัดนะ ชามเช้า
ชามขาว
ช่ำช่ำ
ช่ำช่ำ
ไอ้อย่างนี้แหละ
บ้าลูก
เออ
สงสัยเป็นพม่ามั้งมึงเนี่ย
แล้วก็มีของหวานตบท้าย
ผมมีของหวานมาด้วยนะครับปิดท้ายเลย
มีของหวานด้วย
เขาเลยเขาไม่รู้เนี่ยเขาทำของหวาน
โอ้โห เลี้ยงเยอะเลย
อันนี้พิเศษเลยครับ
จริงเปล่า
ครับ แตงสุกแดดแตกแดงแจ๋
แล้วสมชายจะเล่นอะไรลุงพูดชัดไปแล้ว
มึงลองพูดไม่ชัดดิพรุ่งนี้เขาไม่ให้มึงมาเล่นหรอก เออ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ชัดเหรอ
ไม่ชัด
เอ้ยไม่เอานะ
ของหวาน แตงสุกแดดแตกแดงแจ๋ครับ
เยี่ยวจะไหล
หลวงพ่อช่วย
โอ้ยสอนรามค่ะขอบคุณสอนรามค่ะ
ทำไมอ่ะ
โอ้ยหนูเกรงไปทั้งตัวเลยตอนนี้
หรือว่าแต่มึงอะไรกูว่าเก่งจนเยี่ยวเหนียวเนี่ย
ก็พูดไม่ชัดเลย
เราก็ลุ้น
อ่ะมึงมีอะไรมึงก็พูดไป
อ่ะ